นี้ช่องสะงำนะครับ คนที่จะข้ามฝั่ง ก็เอารถมาฝากที่ค่ายตชดที่หน้าด่านชายแดนได้นะ ถ้าดูจากรถจอดไม่มากงั้นก็แสดงว่าฝั่งโน้น ไม่มีบ้านหลังใหญ่หรือคาสิโนนะครับ ให้ดูบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศของ ช่องสะงำนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามฟากไปเมืองอันเดเวงครับซึ่งเป็นฝั่งของ เขมรแดง นะครับ สำหรับขั้นตอน ที่หน้าตมตรงทำพาสปอร์ต <coughs> ก็จะน่าจะปั๊มพาสปอร์ต เข้าไปปกติแต่อาจจะถ่ายไม่ได้นะครับก็จะไม่ถ่าย อันนี้คือฐานปฏิบัติการกองร้อยตชดส่วนหน้าเอาอำเภอภูสิงห์ครับ เดี๋ยวผมจะออกไป มีคนเขมรก็มารอขึ้นรถนะเขา ทั้งขนไปส่งกลับมา เออ ที่คนเขมรนี่ เขาต้องไปทำปั๊มพาสที่ตรง ด่านตมตรวจคนเข้าเมือง ของของเขมรของของทั้งเราทั้งเขมรนะครับคนในพื้นที่ที่ไม่มีพาสปอร์ต ต้องไปทำใบผ่านแดนตรงนั้นมาก่อน ตรงนั้นเขาเรียกเมืองสะงำเมืองใหม่สะงำอยู่ฝั่งไทย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ตามเขาเข้าไปนะครับเพราะว่าผมจะใช้ พาสปอร์ตเดินทางเข้า
โอ้ยรุนไป
หืมอีหยังก่อ เนี่ย อ่า ดูนะครับว่าผมจะ ไปได้หรือไม่ได้ อ่าก็จะมีด่านตม อ่าผมต้องไปปั๊มที่ขาออกก่อนนะครับ เริ่มเดินฮึบเข้ามาในแล้ว ของเขาเป็นเมืองติดเหล่า ตรงนั้นเป็นโรงแรมใหญ่นะผมไม่แน่ใจว่า <coughs> นี่รถมาจอดหน้าด่านได้หรือเป็นรถเจ้าหน้าที่ไม่แน่ใจ จอดตรงนี้ สำหรับคนที่จะเอารถข้ามแดน ข้ามพ้นแดนไป เดี๋ยวผมจะเข้าตมแล้วนะครับ ผมผ่านตมของไทยมาแล้วนะครับอันนี้เป็นจุด กึ่งกลางจุดผ่านแดน ชายแดนช่องสะงำมา เดี๋ยวผมก็จะไปผ่านตมของเขมรผมไม่แน่ใจว่าฝั่งเขมรเขาจะเรียกเงินหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวคอยดูนะครับ เดี๋ยวออกจากตมผมจะเริ่มถ่ายให้ดูว่าช่องสะงำเป็นยังไง สำหรับคนไม่เคยมา ผมออกจากหน้าด่านเขมรมาแล้วครับปั๊มฝั่งเขาเข้ามาแล้ว ก็เสียหนึ่งร้อยบาทค่าเขียนเหมือนทางบ้านแหลมนั่นแหละครับ เพราะว่า ก็เอาความสะดวกสบายแต่ว่าเขาก็น่าจะเก็บอย่างนั้น เหมือนกัน จริงผมเข้ามานี่ผมไม่รู้เหนือรู้ใต้นะครับนี่คือเมืองไอเยเวงนะ ถ้าอยากจะ นั่งรถเที่ยว ก็ต้องใช้มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวผมผม ผมจะหาคนที่มันพูดภาษาไทยได้ถ้าจะเที่ยวนะครับว่าให้มันพาเที่ยว อันนี้เป็นติด ชายแดนไทยของเขาก็จะเป็น ประมาณนี้ เขาก็เตรียมไว้ค้าขายเหมือนกันครับ อันนี้ไม่รู้ร้านร้านอะไรกาแฟ อ๋อหน้ากับกาแฟผมไม่แน่ใจว่าถ้ากินมันจะเข้าปากหรือเปล่า อันนี้เป็นโรงแรมไม่รู้เป็นคาสิโนด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ทางนี้ก็ชอบนอนเปลครับเวลาไม่ก็ ไปไหน อ๋อไม่ไปหรอกครับ <laughs> ถ้าไปถ้าถ้าพูดไทยไม่ได้ผมไม่ไปด้วย <laughs> คุยกันไม่รู้เรื่อง อ่า อันนี้เข้าเขตเมืองไอเยเบง <laughs> ขอบคุณนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมถ้ามีมอเตอร์ไซค์ เว้าภาษาไทยได้เดี๋ยวผมจะจ้างจ้างเขาพาเที่ยว เดี๋ยวผมจะไปดูทาง อะไรนะ <laughs> กินกาแฟกันดี ไม่รู้คุยกันได้หรือเปล่าไม่รู้ ขอบคุณนะครับ <laughs> เขาก็ดีครับท่าทางก็เป็นทหารเก่านั่นแหละ ร้านกาแฟเขาทำแบบนี้ ดูนะครับว่าผมจะคุยเขารู้เรื่องไหม <laughs> ผมจะได้กินไหม แฟนไหนครับ เอสเปรสโซ่เย็น ครับ แก้วเท่าไหร่ แจ็คบาท
មួយរយដប់
ฮะ
មួយរយដប់បាត
<laughs> เดี๋ยวผมจะให้ทอนเอาดีกว่า เพราะ <laughs> คุยกันไม่รู้ เอาเอสเปรสโซ่เย็นนะ
เอสเปรสโซ่เย็น
<laughs> แก้วเท่าไหร่ล่ะ บ่รู้ <laughs> เดี๋ยวให้เขาทอนเอาดีกว่า <laughs> เอสเปรสโซ่เย็นครับ นี่เขาจะคิดเป็นเงินเรียวเป็นเงินบาทนะฮะ <laughs> รับเงินไทยเนาะ
មួយរយដប់បាត
ร้อยสิบบาท ร้อยสิบบาทเป็นบ่ โอเค
អឺ
เอสเปรสโซ่
សុំដោបាន
โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนให้ น้องเขาบอกว่าแบงค์ขาดเขาขอเปลี่ยนได้ไหม เดี๋ยวนะผมจะให้แบงค์ห้าสิบสองใบเขาจะรู้เรื่องไหม อันนี้ก็รู้รู้แล้วเนาะ
អរគុណ
โอเคครับ เป็นอันว่ากาแฟร้อยสิบบาทด้วยครับ เพราะว่าทางฝั่งนี้ของจะแพงกว่าบ้านเรา จะดูนะครับว่าจะรสชาติถูกปากไหม <laughs> เพราะว่าซื้อของชาวบ้านยิ่งจะวัดดวงกันนี้
เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่ครับ
ពេលដល់គោ ពេលដល់គោណោះអញច្រឡំតា បីដប់ហើយបីដប់ហើយហើយ អីមួយមកបីណាគេថតមកនេះហើយ
ก็ถ้านั่งก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็ไม่รู้จะนั่งทำอะไร จะได้กาแฟผมก็จะเพ่นเลย
ផ្សេងឯង
ดูการผสมของเขา ดูการชง มอเตอร์ไซค์นี้มีพูดไทยได้บ้างไหม มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
អត់ចេះថៃ
<laughs> ก็แปลกนะ ช่องช่องสงำนี้พูดไทยไม่ได้เหมือนทางบ้านแหลม บ้านแหลมบ้านผักกาดนี้เขมรเว้าไทยได้หลายครับ แต่พูดถึงตรงนี้มันก็ไม่ใช่อาณาเขตของไทยอยู่ก่อนแล้ว เป็นที่อยู่ของ ทหารเขมรแดง ทั้งเมืองเขาว่าประมาณนั้นเดี๋ยวนะครับ คือมันไม่ค่อยมีคนไทยสัญจรเข้าออกช่องนี้เท่าไหร่นัก มีแต่คนพื้นที่ก็ พนักงานก็เลยคุย คุยบ่เป็น <laughs> โอ้คือขาวอยู่เนาะ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็สื่อด้วยภาษา ภาษาจิตเราก็แล้วกันเนาะ <laughs> นะฮะผมได้มาแล้วครับกาแฟ แซ่บอยู่ <laughs> แต่ไม่เข้มเท่าไหร่ครับ เพราะใส่นมเยอะผมเห็นแล้ว ร้านกาแฟชาวบ้าน ถ้า ถ้าไม่มีใครพูดไทยได้ผมก็ อาจจะไม่ได้นะฮะ มีโรงแรมใหญ่อยู่โรงแรมหนึ่งนะครับ ผมจะเดินให้ถึง มันก็ไม่มีที่เที่ยวนะครับ มัน อ่า หลุดจากตรงนี้ผมว่าไม่มีเมือง ก็น่าจะเป็นบ้านบ้านคนธรรมดา อันนี้ผมจะเดินดูแค่ถึงโรงแรมนี่ฮะ ว่ามันจะเป็นบ้านหลังใหญ่ไหม <laughs> มาดูรูปร่างแล้ว ถ้าผมดู ตามป้ายไม่น่าจะใช่คาสิโนนะครับ คนที่นี่เขาพูดไทยไม่ได้อะ <laughs> ต่างกับปอยเปตยังมีมีพูดได้อยู่อ่ะ น่าจะเป็นคาสิโนด้วยอะ หรือไม่ไม่ไม่น่าใช่เพราะว่าถ้าคาสิโนรถฝั่งเราก็คงเต็มแล้ว เดี๋ยวผมจะถามรปภนะฮะมันจะคุยกันรู้เรื่องไหม <laughs> เราวิ่งรถคนละฝั่งกับเรา รอรถโอ้คาสิโนจริงด้วย
ปิดด้วย
ปิดด้วยครับ อันนี้อันนี้คาสิโนบ่